Well, a very good evening to you on what is pretty close to an ideal evening for football. There is barely a cloud evident.
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกสเตจคู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่างอาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านแอตเลติโกมาดริดแหละครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรบกวนเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม
Sense of drama
สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันที่ 22 ตุลาคม 2568 เวลาตี
White,
2ตามเวลาประเทศไทยครับ ในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้ง2ทีมครับเคยเจอกันทั้งหมด3หนครับก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะไปคนละ1หนแล้วก็เสมอไป1หนครับโดยหนล่าสุดที่เจอกันต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2018 ครับเป็นทางด้านแอตเลติโกมาดริดครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะอาร์เซนอลไปได้1-0 ก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับคอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ
Level of greed.
เอาละครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยลูกเริ่มเล่นจะเป็นทางด้าน
How do you, Jim, see
เจ้าบ้านครับอาร์เซนอลชุดสีแดงจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อน
Well, a lot has been said, Peter, about this guy, Julian Alvarez. I remember him from his breakout performance back in
บุกโยซา ก้าให้ออกขวามาทิม เบอร์ ตรงนี้ไม่
2020 in the group stages of Latin America's
ผ่านนะครับ ฮันโชเล่นมาที่
greatest club competition, where I'm pretty sure I remember he got 5 goals and an assist.
อเล็กซ์เบนนา
Now, back then,
ฮูเลียนอวาเรส
I saw him as a very versatile forward.
อเล็กซ์เบน นาให้มา
He could play anywhere across the line.
อวาเรส
So this is a great guy to have in your squad.
แล้วจะโยกหนีชูบิบดี้ตรงนี้ไปไม่ได้ครับไหลออกซ้ายมาฮันโช
Sort of situation he thrives in. Great strength, too strong for his opponent.
ไม่ผ่านชูบิเบดี้ บอลอยู่ที่ทางด้านชาดิบาครับไหลออกขวามา
Readily to admit defeat. Don't be surprised if
ทิม เบอร์ให้มาตรงกลาง เอเซ่ครับกลับมาตั้งที่มากันเยส คาลาฟิโอรี่
Hoists it forward.
ลองหยอดขึ้นหน้ามาเป้าอยู่ที่โยเกเรตตรงนี้ก็เก็บเล่นไม่ได้เหมือนกัน
That's just very well played.
กิมิเนสครับ
He can't hurt you with his back to goal,
ฝากมาทางด้าน กาบซ้ายอ
and he didn't go for the back heel.
เล็กเบนนา อเล็กเปลี่ยนหน้า ขากระชากหนีโอ้โหแล้ว speed ครับไวกว่าชูบิเบดี้เห็นแล้วแต่ชูบิเบดี้ยังประคองอยู่ตรงนี้ข้างในมี
That is terrific skill. Looking for a decent ball in.
เป็นหน้าให้ มาอาวาเลสก้มหน้าแล้วปั่นตรงนี้โอ้โหนึกว่าหายแล้วครับ อุบอลมันคงไม่พอครับ
Alvarez certainly could have and should have made more of that.
นี่ครับโยกตัดเข้ามาข้างในครับหนีชูบิเบนดี้ได้ครับแล้วฝากมาตรงกลางแล้วปั่นโค้งๆตรงนี้ครับบอลมันโค้งไม่พอ ดาบิดรายาครับไหลออกขวามาชดิบา ฝากมาที่ทิมเบอร์ ชูบิวินดี้ เล่นมาที่เอเซ่สั้นๆฝากมาทางด้านกลับขวา ทิมเบอร์
Beautifully done.
โยกเข้าในมาครับทางด้านทิมเบอร์
Arsenal
ชูบิวินดี้
shot on target.
เล่นกันด้านเอเซ่ ดีแคนไหลหยอดมาแล้วลองซัดเลยตรงนี้กัน1-0เลยครับโอ้โหลูกยิง ตรงนี้เหนือเลยครับของซูบิเบนดี้ครับ โอ้โห world class สุดๆครับยิงลูกนี้ครับโอกาสทักทายครั้งแรกของทางด้านอาร์เซนอลครับขึ้นนำแล้วครับ
A goal of real quality. He made it look ridiculously easy.
Zubimendi really showed his coolness, Peter, by finding the first
นี่ครับเล่นชิ่ง 1-2 กันครับแล้วดีแคนไลท์หยอดให้ชูวีเมนดี้ครับ half volley ตามน้ำเลยอย่างสวยเลยครับ ต้องชมดีแคนไลท์ด้วยครับหยอดไปที่จุดนัดพบแล้วชูบีเมนดี้ครับยิงแบบไม่ต้องจับเลยครับ half volley ครับ บอลหนีมือยานโอบักเข้ามุมประตูเข้าไปเลย
A 1-0 lead established.
Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration from here.
บาริออต ต้องเร่งแล้วครับทางด้านทีมเยือน
Gonzalez. Nice touch.
กอนซาเรสฝากมาที่โกเก้
Plays it out wide.
มากอสยอเลนเต้หยอดมา <laughs> อองตวนกิสมัน
He just whacks it away.
เล่นไม่ได้ครับตรงนี้โกเก้กลับมาตั้งที่บาริออต หนีเอเซ่ได้ครับตรงนี้บาริออตจะ ไป
Brushed off the ball there.
สุดท้ายเอเซ่ก็ยังไปพัวพันบอลมาครองได้
That's a very good tackle there.
แล้วมาดูบอลสวนของอาร์เซนอล
Terrific to watch.
โยเกเรส ย้อนกลับมาตั้งที่ซาก้าให้มาเรโดทัสซา อุโยซาก้า
Eze.
ฝากมาเอเซ่
Rice.
ดีแคนไลท์ เรโดทัสซาแล้วหยอดให้ดีแคนไลท์แล้วยิงตามน้ำอีกแล้วโอ้โหรอบนี้
Oh, just
กดไม่ลงเลยครับ
finish.
Do I really need to tell you, Peter, that he has to do better, especially from there?
นี่ครับ จังหวะการเล่นของอาร์เซนอล ครับเล่นจังหวะฉาบฉวยได้ค่อนข้างดีครับเนี่ยครับเล่นชิ่ง 1-2 กันแล้วหลุดเลยครับ โอบาครับให้มาจิมิเนส ฝากมาที่
Arias.
นอร์แมน
Le Normand plays it forward.
ยกมาตรงนี้ชูบิเบนดี้ยังดักเอาไว้ได้ มาตินชูบิเบนดี้ ฝากมาตรงกลางเอเซ่ ไหลมาทางด้านกราบซ้าย ครับคาราฟิโอรี
Hardly anything between the sides, and it's 1-0.
กลับมาตั้งที่ดีคันไลท์ บูกาโยซากาให้มาแล้วโยเกเลสซัดตรงนี้ก็2-0เลยครับโอ้โห โอกาส2ครั้ง2คาครับเป็น2ประตูครับรอบนี้โยเกเรสครับคมกริบเลยครับ โอ้โห สุดๆไปเลยครับเจ้าบ้านครับ
That on the turn again because it took them seconds
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับหนีหายเป็น2-0ครับรอบนี้
forward movements.
เป็นทางด้านบูโยซาก้าครับแทงให้แล้วโยเกเรสครับซัดตามน้ำทันที ต้องชมจังหวะจ่ายของซาก้าด้วยครับแล้วโยเกเรสครับยิงอย่างเหนือครับ
The Gunners themselves a two-goal cushion.
Well, that second goal has given them
อิมิ เนสฝากมา ที่บาริออต
so much more command and confidence now, and they should be able to take it on from here and either add to their lead or close it out.
โอ้ยแอตเลติโกมาดริดครับ ถึงแม้จะครองบอลได้ มากกว่าครับ แต่ โอกาสเข้าทำ
Surely they'll manage with the draw.
เน่งๆ นี่ยังไม่มีแล้วลบดีใส่ก้อยมาตรงนี้โอ้โห เปิดไปที่จุดนัดพบสวยนะครับแต่ว่ากดไม่ลงไปเองครับ
More than decent attempt, Peter.
นี่ครับบอลจากทางด้านกาบซ้ายครับ ดีดไซก้อยไปครับที่จุดนัดพบครับแต่บอลมันเหมือนไปโดนใต้ลูกไปหน่อยเลยครับ ดาวิดรายาฝากออกขวามาชนิบา เล่นมาที่ทิมเบอร์ ซูวิเวดี้ ให้มาที่ทิมเบอร์อีกครั้ง
Zubimendi.
เอเซ่เล่นกันด้านเลโนทัสซา แล้วจังหวะนี้ ผู้ตัดสินก็ ปล่อยให้เป็นลูกได้เปรียบครับไม่ว่าอะไร
Complaints about that challenge, just but fair.
ยอเรนเต้กลับมาตั้งที่โกเก้ กอนซาเรส
Llorente.
ฝากมายอเรน เต้
Coming up to half-time, leading, and things are looking pretty good.
เปลี่ยนแกนมาตรงกลางครับบาริออต โกเก้ ให้มากอนซาเรสฝากมาอองตวนกิสมันกิสมันมงตั้งมาตรงนี้ชาดิบาก็ยังดักเอาไว้ได้
Here's Griezmann. Timely intervention.
คาราฟิวรี่ให้มาที่ชาดิบา
Zubimendi. And it's played forward. Looks to bypass the midfield.
ลองวางยาวมาเลยครับตรงนี้
Llorente.
เป็นบอลของมาร์กอสยอเรนเต้ กอนซาเร สฝากมาที่อองตวนกิสมัน
Now it's Griezmann.
โกเก้
And here's Koke.
โกเก้ จะไปเองตรงนี้โอ้โหสุดท้ายล่วงล้มลงไปครับผู้ตัดสินเป่าย้อนให้ได้ฟาวล์ นี่ครับจังหวะจะไปครับโอ้โหโดน เลาะไปที่ข้อเท้าเลยครับ โคเก้หยอดมาตรงนี้ <laughs> ยังดักเอาไว้ได้ดีครับทางด้านอาร์เซนอล บอลอยู่ที่นอร์แมน หักกลับเข้าในมา
Le Normand
เป็นหน้าเล่นกันทางด้านนอร์แมน แล้ว
finds himself eased off the ball.
เลี้ยง ไปเข้าทางชูบิวิดี้ดื้อๆเลยครับ แล้วมาดูบอลสวนของอาร์เซนอล
Saka is onto it and can take it up.
ซา ก้า บูโยซาก้า
Saka, he's got away.
พา speed หนีมาแล้วจะ bomb มาตรงนี้ติดบล็อกแล้วบอลออกหลังครับเป็นลูกเตะมุมของอาร์เซนอล
Be a corner.
แล้วน่าจะเป็นโอกาสท้ายๆของครึ่งเวลาแรกนี้เลยครับ บูโยซาก้าโยดมาแล้วได้ซัดตรงนี้จอยังได้ควิดอีกทีนึงก็3-0ครับโอ้โหโยเกเรสได้ลุ้นแฮตทริกในเกมนี้แล้วครับ โอ้โหไปพลาดกันเองครับทางด้านแอตเลติโกมาดริดครับ โอ้แล้วอาร์เซนอลครับฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องเลยครับ
There's the same, Peter.
ชนะติดต่อกันเลยครับ
If he wants he won the and he just witnessed a player who was rewarded for his willingness to take the risk. As cunning as it comes.
นี่ครับบอลเปิดมาที่เสาแรกครับแล้วเคลียร์มาเข้าทางโยเกเรสได้มงเสยมาตรงนี้ก็ไม่พลาดเลยครับ ยังเป็นทีเด็ดอยู่เหมือนเดิมครับทางด้านลูกตั้งเตะของอาร์เซนอลครับ
Arsenal, the first half
แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับเป็นทางด้านอาร์เซนอลครับทำได้ดีกว่าครับ เปิดบ้าน
Exciting
ขึ้นนำแอตเลติโกมาดริดไปก่อน3-0ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับเดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ
Themselves in a position of absolute supremacy. An action-packed 45 minutes.
ครับ ผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเล่นครึ่งเวลาหลังครับจะเป็นทางด้าน
Game has already resumed here.
แอตเลติโกมาดริดครับชุดสี
Gonzalez
ม่วงจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้าง
to wrestle off the ball.
อูเลียน อาวาเรส
Pablo Barrios.
กลับมาตั้งที่บาริออต ดีดออกซ้ายมา ครับ
To the left it goes.
ฮันโช หยอดมาตรง
Fired deep towards the back post.
นี้มากันเยสยังดักทิ้งเอาไว้ได้
The defence can get it clear.
จิมิเนส
Jimenez goes looking.
เล่นกันด้านกอนซาเลสอองตวนกิสมัน อู้แล้วโดน
Surely a foul free kick.
สกัดฟาวตรงนี้ได้ฟรีคิกไร้
Well, I think the alternative was to stand there and do nothing while he tried to score.
อันตรายเลยครับทางด้าน แอตเลติโก มาดริด ครับ
Obviously, he's not going to allow that one.
เอสเซ่ครับไปเข้าพวดครับจังหวะนี้ครับ
Just the talking to, I think. Yes, it is.
โกเก้ลองซัดมาตรงนี้ก็ติดบล็อก กอนซาเลสครับมงตั้งออกขวามา
Llorente.
ดีแคนไลท์หัวตูมเดียว
Forward defending that needed doing.
ขึ้นหน้ามาเลยครับแล้ว ผู้ตัดสินก็ เป่าให้ได้ทุ่มครับทางด้านยอเรนเต้ทุ่มสั้นๆมา ไม่ผ่านดีแคนไลท์
Zubimendi. Trossard.
ดีแคนไลท์ครับกลับมาตั้งที่มากันเยส
Gabriel.
กาเบรียลมากันเยสครับฝากออกขวามาชิดิบา
Saliba. Saliba drives it forward.
บอมยาวมาตรงนี้เรโนรสาหม่งตั้งมาก็
Trossard really got caught in a trap there and just couldn't get out.
โดนดักเอาไว้ได้นะ ครับ โอเค เล่นกับองตวนกิสมัน
And here's Griezmann.
กิสมันฝากมาเอาเรส
Goes for goal!
จะก้มหน้าซัดตรงนี้ติดอเรสเป็นย่า
This is quite a run, and he's not done yet.
อันโช บนคืนเข้าในมา ครับตรงนี้
Plays it back. Going for goal!
บาริออดซัดตรงนี้ติดบล็อก
This
แล้วกอนซาเลสซ้ำอีกทีนึงก็ ยังมาเข้า ทาง
It away. Llorente.
ยอเรนเต้ครับ
More than happy to take the muscular approach.
บอลของทางด้านเรโดทัส ซา
Real chance to break.
เด็กได้โยเกเรส ฝากมาทางด้านกาบซ้ายครับคาราฟิอุรี
Calafiori.
เอาแล้วสุดท้ายบอลหลุดออก ข้างไปแล้วครับ เป็นบอลทุ่มของทางด้าน
For a change of personnel.
แอตเลติโกมาดริดเลยครับ โอเคฝากมาทางด้านกาบซ้ายครับ
And here's Alvarez.
เล่นกันด้านอาวาเรส
Pablo Barrios tries to head towards goal.
แล้ว คูชา ริบาดักได้
And now they can launch a counter.
เราจะเป็น บอลสวนของเรโดทัสซา เรโดทัสซาฝากบอลตรงกลางดีแคนไลท์
Atletico Madrid keeping their men at arm's length here.
ให้มาที่โยเกเรส แล้วบรรจงปั่นตรงนี้ก็ยังตรง
He's gone for it!
ตัวยาโนบักเลยครับ
He's fouled him there.
แต่เหมือนผู้ตัดสินจะเป่าย้อนให้ได้ฟาวล์นะครับ ดีแคนไลท์ให้มาที่โยเกเรส
Has a pop!
เอเซ่
Saved!
พยายามจะยิงไว้ก็ยังตรงตัวทางด้านยาโน บัก
Felt it well enough, but there's never really been a trouble with him.
Baena. Pablo Barrios. Timber does well there, alert.
ทิมเบอร์ให้มาที่เอเซ่ครับย้อนขึ้นกลับมา
Eze.
คาราฟิโอรี่
Calafiori
ให้มาตรงกลางที่เรโดทัสซา
tries to get it forward quickly. Gyökeres.
โยเกเรส ดีดให้มาเอเซ่แล้วซัดตามน้ำตรงนี้โอ้โหโอบาครับยังโชว์
Eze.
super save เอาไว้ได้ครับประตูที่4ยังไม่มานะ ครับ
I'm not sure what he had in mind, and I don't think he knew either.
โอ้เกือบ ไปครับทางด้านแอตเลติโกมาดริดครับ จ่ายให้อย่างสวยครับทางด้านชูบีเบนดี้ครับแล้วดูซัดตามน้ำครับยิงดีนะครับแต่ว่ายาโนบะครับเซฟได้ดีกว่าครับ ลูกาโยซาก้าให้มาดีแคนไลท์ ลงซัดเลยโอ้โหโอบักเซฟอีกแล้ว บอลยังไม่ออกนะครับแอตเลติโกมาดริดจะสวนมา
Molina.
นอร์แมน เล่นมาที่
Forward it goes.
เล็กซ์เปนยา
Needed to be better there. It's a wasted chance.
บอลอยู่ที่บาริออต ฝากมาที่อาวาเรส
Alvarez.
แล้วดูครับเป็นหน้าจะหนีแล้วซัดตรงนี้ติดบล็อก
Driving
บอลมาเข้าทางบาริออตแล้วหวดเลยตรงนี้โอ้โห
A real chance.
บอลเห่อมันข้ามคานออกไปไกลไม่ได้ลุ้นเลยครับ
Well, they're being made to force the issue, but they need to be patient and a little more composed.
Jimenez goes looking.
อองตวนกิสมัน
Alvarez gets it out to the wing.
ดีด ออกทางด้านกาบขวามาครับคาราฟิรีดักได้
It's a brilliant interception.
มากอสโยเรนเต้ให้มา โอรีนาฝากมาที่อองตวนกิสมันแล้วบรรจงปั่นตรงนี้ก็ ยังตรงตัวทางด้านดาบิดรายาครับ
Well, the control on receipt was far better than the control on dispatch.
Zubimendi, a scorer already in the game. Someone looks like he's in need of protection here.
Yeah, his instinct and the timing of his runs have proven fruitful, but they have to give him a harder time like that.
And it's played forward. Lenormand tries to get it forward quickly. Saka. Eze.
เอเซ่ ให้มาที่ดิแคไล
Rice.
เรโดทัสซา
Trossard. Shoot!
แล้วลงซัดไกลตรงนี้โอ้โห ยังเคลียร์ทิ้งออกมาได้ครับ ราอูกิมิเนสฝากออกขวามา
Llorente.
มาโกสยอเรนเต้
Llorente drives it forward.
จะบอมยาวมาตรงนี้ก็ติดทางด้านคาราฟิรี แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับ เป็นทางด้าน
It's simply
อาร์เซนอลครับทำได้ครับเปิดบ้านถล่มเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไปได้
Arsenal were very
3-0 ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่น
Peter. The back four of this team is so strong and will prove to be the decisive area.
ชอบเป็นยังไงก็ ฝากกดไล ค์กดติดตามให้ผม ด้วยครับ และก่อนที่จะจากลาไปในวันนี้ครับผมมีสินค้า
All that remains for me is to thank Jim Beglin.
ดีๆมาแนะนำใน ช่วงท้ายวิดีโอ ยังไง ก็ฝากเพื่อนช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุน
That's it from us tonight. A very good evening to one and all.
ด้วยนะครับผม เชียร์บอลมันสะใจดูหนังจอใหญ่เต็มตาด้วย HY 300 Projector Mini มาพร้อมระบบ Android 12 ในตัว ภาพคมชัดระดับ Full HD พร้อม Wi-Fi 6 หมุนได้ 180 องศาฉายเพดานก็ได้ ครบทุกความบันเทิงไม่ต้องต่ออะไรเพิ่ม จัดเลย HY 300 พกพาง่ายสนุกได้ทุกที่ รีบเป็นเจ้าของได้แล้วในวันนี้ คลิกลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ